สวัสดีครับ ผมมันนาศรีสัตว์เพ่งพินิจเด้อครับเด้อ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสมร เพ็งพินิจเป็นชาวไร่อ้อยอยู่เขตหนองพระองค์ น้ำตาลพิมายจ้ะเฮ็ดอ้อยมาตั้งประมาณยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาแล้วจ้ะแต่ว่า
ระยะหนึ่ง
เลิกระยะหนึ่งจ้ะราคาบ่ดี ตอนหลังมีส่งเสริมมาซอยเรื่องสารพัดเนาะ
เรื่องปุ๋ยเรื่องยานี่แหละครับ
เรื่องปุ๋ยเรื่องยาแล้วก็เขาให้อย่างที่ว่าเขาปลูกเริ่มแรกไร่ละเจ็ดร้อยห้าสิบโรงงานซอยก็เลยปลูกไม้ได้ก็ประสบความสำเร็จอยู่จ้ะเรียกว่าดีนะเดี๋ยวก็เฮ็ดหน้าเดี๋ยวก็ปลูกมันแต่ก่อนตะกี้ก็ตัดแต่อ้อยไฟแหละจ้ะที่นี่ค่าใช้จ่ายมันมันตัดได้จังไหนมันตัดได้ไวเนาะแต่พอตอนหลังโรงงานรณรงค์ให้ตัดอ้อยสดพอดีโรงงานมีรถมาตัดเอารถตัดก็ดีกว่าแต่ตัดอ้อยไฟมันก็หญ้าก็หลายต้องมาคุ้มอีกลำบากกว่าเก่าแถมปุ๋ยบ่มีพอตัดอ้อยสดก็ได้ใบคุ้มที่นี่หญ้ามันก็เกิดน้อยเกิดแต่หัวร่องท้ายร่องตรงกลางเล็กน้อยไม่เปลืองยาค่ะยาแต่เงินก็ได้หลายกว่ากันตัดอ้อยสดบ่ได้หักถ้าตัดอ้อยไฟนี่ก็หักตันละสามสิบบาทที่นี่ใส่สิมาเปลืองยาค่าหญ้าอีกเนาะก็เลยเดี๋ยวนี้ก็เลยหันมาตัดอ้อยสดจ้ะก็อยากจะเชิญชวนอันชาวไร่ทุกๆคนที่ปลูกอ้อยนะจ้ะให้มาตัดอ้อยสดดีกว่าเพราะว่าตัดอ้อยไฟเอาถือหักอ้อยสดบ่ถือหักแถมได้ปุ๋ยได้คุ้มใบพร้อมดินก็ดีพร้อมอ่าผู้ใดย่านรถเหยียบบ่เกิดบ่เกี่ยวค่ะเหยียบแห้งเกิดหลายเชิญชวนทุกคนมาตัดอ้อยสดน้ำกันเด้อจ้าตัดแล้วจะรู้ว่ามันดีจ้า
ตัด ตัด สมัยนี้ทางโรงงานเขาก็มีการสนับสนุนให้เฮาผมมาคิดว่าผมอยู่ได้เพราะอ้อยนี่แหละครับผม
แมน
อ่าขอบคุณหลายๆครับ